มาขายปลาจ้า สวัสดีจ้า มาย่างขายปลาอ้อมบ้าน นี่น้องน้ำหวาน ไปขายปลา พามันมาขายปลา ย่างขายปลาอ้อมบ้าน ฝนก็สิตกแล้วมันลมมาแล้ว ฝนกำลังจะมาแล้ว
เคยได้
เขาจะเอาไปเฮ็ดบ้านอยู่ข้างนอกบ่ มีคนอยู่อยู่บ่
นี่เฮือนเขาหลังไง
บ่
อยู่แดงเหรอ เงยมาถึง
เอ้า อิหยัง
อยู่แดง
ก็อย่าถืออันนั้นติล่ะ
ถือคนละถุง
เออ ถือจั่งซั้น
มาไม่หวานรถ
เข้ามาเข้ามา
มา70 60
<laughs>
ขายรูปเหรอ
ขายน้ำหวานนั่นแหละ
ใช่ไหม
ขายป้าแม่
เอาป้าอีก เฮ้ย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  ได้ได้แต่นะกูอยาก
ไปถอย ถอยถอยถอย
มา
ถอยถอยเถอะนะ
หมากัดคนไหนนี่ มาสร้างว่ากูกระยานด้วย เอาบ่กัน ป้าหยัง มาพอ โลจักบาท
ตัวใหญ่โล90ตัวน้อยโล70
มาละแม่
อย่าเออหนีเนี่ย
เอากบยายลังสีมือเศร้านี่3 กิโล
แล้วหามอย่างนั้นค่ะ
บ่ เอาบ่เศร้า
เกิดหรือเกี่ยวหรอ
บ่มีผู้เอา
บ่ได้เล่นเกม
เอากบแล้ว
บอก
เหลืออยู่ถุงหนึ่ง เฮ็ดถุงละโล ห้าถุง
ขายออมบ้าน
เหลืออยู่ถุงหนึ่ง
ขายออมบ้านนะแม่เนาะ
<laughs> ขายอ้อมบ้าน
ไปดักเช้าจอย ไม่เฮียบักเต้เราอ้อมไปหุ่น
อ้อมไปฝุ่นกับเมื่อตัวจะไปเก็บผัก
ถ้ามันบ่ทันเข้า
เงินได้เตา มาบ่เสีย
แค่มาขายแม่ต้องให้ส่วนแบ่ง เข้าใจบ่
เฮ้ย
ส่วนแบ่งธุรกิจ
บ่ตกดอกมันตกกับตกบ่แห้ง
ป้าบอกแค่